สวัสดีครับ เริ่มวันใหม่เช้าแรกของวันทำงานจันทร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับพี่น้อง วันนี้เช้าวันนี้เรามาส่องเส้นทางอากาศ สภาวะอากาศโดยทั่วไปและก็สายฝนในพื้นที่ต่างๆของ ใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าตั้งแต่ 7 โมงเช้าของวันนี้จนถึง 7 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้ คือวันที่ 22 กุมภาพันธ์นะฮะ ซึ่งปัจจัยแวดล้อมที่ control สภาพอากาศหรือสภาวะอากาศเมืองไทยเราเนี่ยฮะพี่น้องใน 1 วันนับจากนี้ไปก็เป็นไปตามภาพเลยนะครับ ที่พี่น้องเห็นกันอยู่เดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆให้ฟัง ก็คือแอนิเมชันสายลมสีเขียวๆนะเห็นไหมครับเป็นลมมรสุมล่าง 925 นะฮะนำความเย็นหรือความกดอากาศสูงหรือตัว S นะตัว S เข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบนไว้ทั้งหมด ตอนบนไว้ทั้งหมดนี่ก็หมายความว่าตั้งแต่ภาคอีสานภาคเหนือและภาคกลางนะฮะ อากาศก็จะมีลักษณะจมแห้งและเย็นอุณหภูมิลดลง จะลดลงไปเรื่อยๆนะฮะอีกสายหนึ่งพัดเป็นตะวันออกเฉียงเหนือ ผ่านพื้นผิวทะเลฮะทั้งทะเลจีนใต้แล้วก็อ่าวไทยนะฮะ นำความร้อนชื้นหรือที่อักษรย่อนั่นคือความกดอากาศต่ำหรือตัว L นั่นเองนะครับ วิ่งเลาะเข้าผ่านภาคใต้บางส่วนและก็บางส่วนก็พัดตวัดปกคลุมชายขอบอ่าวไทยและอีสานล่างเล็กน้อยนะฮะ อากาศก็จะยังคงมีแนวโน้มยกตัวกลายเป็นฝนได้ทุกเมื่อนะฮะเล็กน้อยเมื่อลักษณะปัจจัยอากาศเป็นเช่นนี้แล้ว ดังนั้นเรามาดูเส้นทางอากาศและฝนของวันนี้กันเลยครับพี่น้อง จาก 7 โมงเช้าวันนี้จนถึง 7 โมงเช้าวันพรุ่งนี้ฮะสีฟ้าฝนเล็กน้อยโปรยปลายสีน้ำเงิน จะมีฝนปานกลางแล้วก็สีม่วงก็ฝนหนักได้นะครับ ภาคเหนือนั้นฝนลดลงฮะพร้อมอุณหภูมิก็ลดตามด้วย 2-4 องศาอากาศจะเย็นถึงหนาว ต่ำสุดตอนเช้าช่วงนี้นะครับ 13-18 องศานะครับพี่น้องภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนลดลงฮะฝนลดลงเช่นกันฮะ พร้อมอุณหภูมิก็จะลดลงด้วยอีสานเยอะหน่อยเพราะลมแรงนะครับ 3-5 องศานะครับต่ำสุดเฉลี่ย 12-17 องศา เซลเซียสฮะ แต่ก็อาจจะมีฝนฟ้าคะนองยกตัวขึ้นได้บางแห่งด้านล่างติดชายแดนในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์และก็จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อีสานล่างอีสานล่างตามแนวลมนะฮะ ที่ผมอธิบายไปข้างต้น ภาคกลางก็จะมีฝนลดลงเหลือเพียงมีฝนเล็กน้อยในพื้นที่ของขอบอ่าวตัวกอไก่ ส่วนใหญ่ในจังหวัด สมุทรสาคร สมุทรสงครามและสมุทรปราการนะ แถวขอบอ่าวนั่นแหละครับ อุณหภูมิก็จะลดลงไปด้วยสำหรับภาคกลางมีอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดก็จะเริ่มที่ 19-24 องศานะครับกทมก็ยัง 24 อยู่ครับ เดี๋ยวอีกวันสองวันนะรู้เรื่องฮะสำหรับภาคตะวันออกจะยังคงมีฝนอยู่ร้อยละ 30 ของพื้นที่นะ โดยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ด้านขอบชายฝั่งทะเล โดยมีฝนฟ้าคะนองส่วนใหญ่ในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด ภาคใต้นะฮะสำหรับภาคใต้ในวันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นนะฮะเพราะว่าเป็นเส้นทางฝนก็จะเริ่มไหลลงไปทางใต้นะครับ ก็เล็กน้อยนะฮะวันนี้ก็ประมาณร้อยละ 40 ของพื้นที่ส่วนใหญ่ในพื้นที่ของจังหวัดชุมพร ระนองพังงา สุราษฎร์ธานีภูเก็ตกระบี่ และจังหวัดนครศรีธรรมราช สวัสดีครับ